เอาละครับผมกราบสวัสดีครับชาวรักกันด้วยนะฮะเราสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะจะมาแนะนำ TOP สิบ อันดับ ซี เอ็ม ที่เก่งที่สุดณ meta ปัจจุบันนะครับผมนะคัดมาให้แล้ว สิบ ตัวละครด้วยกันนะครับผมจะมีตัวอะไรกันบ้างนั้นก่อนอื่นใครเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูก จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบ สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจจะเล่นเกมมือถือผ่าน พี ซี นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะ เล่นได้ทั้ง PUBG Free Fire Quanta ROV นะครับผมนะ เกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงเกม FC Mobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกัน รวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม อ่ะแล้วครับผมมาถึงอันดับที่หนึ่งก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมลุดกุลลิตฮะกุลลิตนี่ตัวนี้นี่ผมรีวิวไว้แล้วนะครับผมนะทั้ง Manager แล้วก็โหมด Head to Head เลยแต่ในโหมด Manager เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับวิเอล่านะครับผมตูเล่หรือว่าจะเป็นทางด้านของตัวใหม่นะครับผมนะอย่างเช่นมัตเทอุสเนี่ยไอตัวพวกนั้นจะยิงดีกว่านะครับผมในโหมด Manager นะแต่ถ้าเกิดว่าเน้นโหมด Head to Head หรือว่าเน้นทุกโหมดเนี่ยกุลลิตถือว่าดีมากๆเลยนะฮะใน Manager ถึงแม้ว่าจะยิงไม่ได้บ่อยเท่าตัวอื่น แต่ก็สามารถจบสกอร์ได้อยู่ดี ฝีเท้าเนี่ยมาที่ หนึ่งร้อยเก้า เลยนะผมการยิง หนึ่งร้อยหนึ่ง เนาะการส่งบอล หนึ่งร้อยหก นะฮะเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยเจ็ด ตั้งรับ หนึ่งร้อยหนึ่ง สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยสี่ ส่วนสูงเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ลูกกลางอากาศปลอดภัยหายห่วงอยู่แล้วนะผมถนัด สอง เท้า skill move สี่ ดาว หลอดพลังงานให้มาที่ ห้า ดาวตันนะฮะ work rate เป็นสูงสูงด้วยนะครับผมมี skill เปลี่ยนเลนเนาะฟรีคิกทรงพลัง playmaker แล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนะฮะครบเครื่องนะครับผมสำหรับกองกลางที่ควรจะมีเลย ถ้าเกิดว่าใครที่มีมีงบนะครับผมในการซื้อนักเตะดีๆสักตัวหนึ่งแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเนี่ยกุลลิตถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ เสียดายมากๆเลยนะฮะตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะซื้อกุลลิตนะครับผมตัว over หนึ่งร้อยเจ็ดแต่มันไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับผมโอ้โห ก็เลยก็เลยใช้มาเทอุสแทนนะครับอ่ะตัวที่สองกันดีกว่านะครับผมโลธามาเทอุสตัวนี้นี่โอ้โหใจจริงเนี่ยอยากจะให้ที่หนึ่งนะครับผมแต่ว่าตัวมันเตี้ยตัวมันเล็กถ้าเกิดว่าให้ที่หนึ่งก็จะเป็นการอวยจนเกินไปแต่อย่างที่บอกไปนะครับผมในโหมด Manager แล้วก็โหมด Head to Head โคตรแข็งแข็งโป๊กเลยแล้วก็ในโหมด Manager เนี่ยจบสกอร์นึกว่ากองหน้าท่านผู้ชมยิงบ่อยยิงเกือบทุกนัดนะครับผมตัวนี้ผมก็รีวิวไว้แล้วเนาะแล้วก็ปัจจุบันผมก็ใช้งานอยู่นะครับผมฝีเท้าเนี่ยมาที่หนึ่งร้อยสิบสองเลยนะฮะการยิงหนึ่งร้อยสองการส่งบอลหนึ่งร้อยเก้าเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยเจ็ดตั้งรับหนึ่งร้อยแปดสภาพร่างกายหนึ่งร้อยห้านะครับผมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะฮะเท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า skill move สี่ดาวหลอดพลังงานให้มาที่ห้าดาวตันเลยนะฮะ work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะมีทั้ง skill roulette นะฮะฟรีคิกทรงพลังรวมไปถึงยิงประตูจากระยะไกลใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์สารพัดประโยชน์นะครับผมเล่น ซี ดี เอ็ม ก็ได้นะครับผมจะเล่น ซี เอ เอ็ม ก็ได้ยิงประตูจบสกอร์โหดทุกตำแหน่งอันนี้ผมต้องบอกเลยนะฮะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์สุดๆไปเลยตัวนี้รีวิวไว้แล้วนะครับผมท่านผู้ชมใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้เลยนะฮะสำหรับมาเทอุสตัวนี้เนาะในโหมด Manager ยิงไกลอย่างโหด ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่สามนะฮะจูดเบลลิงแฮมครับผมอย่างเช่นอ่าตัวบัลลงดอร์เนี่ยผมก็เพิ่งรีวิวนะฮะเพิ่งลงคลิปไปเมื่ออ่าเมื่อวานนี้เองนะครับผมสำหรับจูดเบลลิงแฮมตัวนี้เนาะแต่ตัวใหม่เนี่ยแม่งยิ่งโหดเข้าไปอีกแต่ stat มันไม่ได้แบบอ่าโกงเวอร์วังนะร้อยห้าอีกอันนึงเป็นร้อยหกแต่อ่า stat ภายในเนี่ยคือโหดอยู่นะครับผมเพิ่มขึ้นมาจากเดิมเยอะอยู่นะเห็นไหมจังหวะการจบสกอร์นะครับผม stat การจบสกอร์การเลี้ยงบอลอะไรต่างๆนานาเนี่ยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับตัวบัลลงดอร์นะฮะต่างกันเยอะมากนะครับผมสำหรับตัวนี้จูดเบลลิงแฮมตัวนี้นะครับผมเก่งทั้ง Manager แล้วก็โหมด Head to Head โดยเฉพาะโหมด Manager เนี่ยจบสกอร์บ่อยมากๆเลยแล้วก็อ่าแพ็คหลังๆที่เขาเอามาสิบแถมหนึ่งเนี่ยจูดเบลลิงแฮมคนเปิดได้เยอะมากๆนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะครับผมฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยสามเนาะการยิงหนึ่งร้อยสิบสามการส่งบอลหนึ่งร้อยหกการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบสี่ตั้งรับเก้าสิบหกแล้วก็สภาพร่างกายหนึ่งร้อยสามส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกลูกกลางอากาศหายห่วงอยู่แล้วเท้าที่ถนัดเป็นสี่ห้านะฮะ skill move สี่ดาวหลอดพลังงานให้มาที่ห้าดาวตันเลยนะครับผม work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วมี skill roulette นะฮะเน้น tackle แล้วก็มี skill เหนือชั้นด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบนักเตะสารพัดประโยชน์นะครับผมเล่น ซี เอ เอ็ม ก็ได้เล่น ซี เอ็ม ก็ได้ตัวนี้ตอบโจทย์เลยแต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องจับไปเล่นตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะเพราะว่าจูดมันจะไม่ค่อยยิงตำแหน่ง ซี เอ็ม นี่แหละเป็นตำแหน่งที่ถนัดที่สุดของจูดแล้วแล้วก็ใช้ประสิทธิภาพออกมาได้เต็มร้อยที่สุดแล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับอ่า ซี เอ็ม เนาะที่เล่นเกมรับแล้วก็เกมรุกได้นะฮะจบสกอร์จากระยะไกลได้ด้วยนั่นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่สี่นะฮะยาย่าตูเล่ครับผมตัวนี้ถึงแม้ว่าจะออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมไม่ได้นานจนเกินไปนะฮะแต่ว่าก็สามารถใช้งานได้อยู่ตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วเช่นกันนะครับผมสำหรับตูเล่ปัจจุบันนี้ใช้เป็นตัวสำรองอยู่นะฮะ ฝีเท้าเนี่ยมาที่หนึ่งร้อยนะผมการยิงเก้าสิบเก้าการส่งบอลหนึ่งร้อยห้าเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยเจ็ดตั้งรับหนึ่งร้อยสี่สภาพร่างกายหนึ่งร้อยหกส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเท้าที่ถนัดเป็นสี่ห้า skill move สี่ดาวนะครับผมหลอดพลังงานให้มาที่ห้าดาวตันเลยนะครับผม work rate เป็นปานกลางทั้งคู่นะฮะมี skill roulette ยิงปัดโค้งมี skill เหนือชั้นยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะฮะข้อดีของตูเล่เนี่ยก็คือในโหมด Manager ยิงบ่อยนะครับผมยิงบ่อยกว่าลุดกุลิตแน่ๆล่ะนะครับผมจากที่ลองมานะถ้าเกิดว่าจับตูเล่กับกุลิตมายืนคู่กันเลยนะครับผมยายาตูเล่เนี่ยจะจบสกอร์ในโหมด Manager ได้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าในโหมด Head to Head เนี่ยกุลิตจะดีกว่าเพราะว่ากุลิตเนี่ยมันได้ทั้งสองเท้า รูปร่างมันหนากว่าด้วย แล้วก็สูงกว่าด้วยนั่นเองนะครับผมนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบนักเตะแบบว่าจบสกอร์บ่อยๆนะครับผมในโหมด Manager ตูเล่ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะหรือว่าใครที่แบบอยากจะแลกแต้มนะครับผมก็ใช้แต้มกิลในการแลกอ่าตูเล่ร้อยหกก็ได้นะฮะเพราะว่าตอนนี้เขาก็เข้าเกมมาแล้ว แต่ว่าผมจะไม่เอานักเตะที่แบบซื้อขายไม่ได้ หรือว่าเป็นนักเตะตัว rare ๆตัวที่มันอ่าไม่ได้หาได้ทั่วไปอ่ะเพราะว่าบางคนมันก็ไม่ได้เข้ากิลอะไรประมาณนี้เดี๋ยวคนมันจะมาถามหานะครับผมเดี๋ยวจะสร้างความสับสนให้กับคนดู เพราะฉะนั้นก็เอาตัวที่ซื้อขายได้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่ะตัวต่อมากันดีกว่านะครับผมทางด้านของอันดับที่ห้านะฮะเดวิดแบ็คแฮมครับผมเดวิดแบ็คแฮมผมรีวิวไปแล้วเช่นกันนะครับผมนะปัจจุบันผมก็ใช้งานอยู่นะฮะเป็นตัวจริงเลยด้วยซ้ำไปนะฮะนี่เลยนะครับผมเดวิดแบ็คแฮมตัวหลักเลยนะครับผม Manager นี่ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรสุดใครที่กำลังดัน rank อยู่นะฮะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยในโหมด Head to Head ก็เล่นได้นะครับผมนะพลิ้วๆคล่องๆถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์พลิ้วๆคล่องๆเดวิดเบ็คแฮมตอบโจทย์นะครับผมแฟนผีแดงไม่ควรพลาดสำหรับตัวนี้ฝีเท้าหนึ่งร้อยเก้านะครับผมการยิงหนึ่งร้อยหนึ่งการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบแปดการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบการตั้งรับเก้าสิบห้าแล้วก็สภาพร่างกายหนึ่งร้อยนะฮะส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเท้าที่ถนัดเป็นสี่ห้า skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่ห้าดาวตันนะครับผม work rate เป็นปานกลางทั้งคู่มี skill เปลี่ยนเลนนะครับผมพยายามเตะลูกขวางสนามนะฮะเพราะว่าเดวิดเบคแฮมเนี่ยมันสามารถเล่นตำแหน่งปีกได้นะครับผมหรือว่าตำแหน่ง อาร์ เอ็ม นั่นเองนะฮะมันก็เลยมีเตะลูกขวางสนามนั่นเองนะครับผมนะมียิงปั่นโค้งมีส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำเนาะยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ playmaker อย่างที่บอกไปนะครับผมในโหมด Manager เนี่ยตัวดัน rank ชั้นดีเลยนะฮะใครกำลังหาตัวดัน rank นะครับผมตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆไปเลย ตัวต่อมาครับผมอันดับที่หกนะฮะแพทริกวิเอล่าจริงๆวิเอล่าเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเติมตัวพาร์ทนะครับผมเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยโคตรคุ้มเลยนะครับผมได้เม็ดแดงด้วยแล้วก็ over เนี่ยเท่ากันแต่อ่า stat ภายในเนี่ยดีกว่านะครับผมนะสำหรับแพทริกวิเอล่านะฮะแต่ก็อย่างที่บอกไปตัวขายไม่ได้หรือว่าตัวที่หาไม่ได้แล้วผมจะไม่เอามาพูดถึงนะครับผมนะแพทริกวิเอล่าตัวนี้นะครับผมร่างบัลลงดอร์เนาะฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยหกการยิงเก้าสิบเอ็ดการส่งบอลเก้าสิบแปดเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยห้าตั้งรับหนึ่งร้อยห้าสภาพร่างกายหนึ่งร้อยหกส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเท้าที่ถนัดเป็นสี่ห้า skill move สามดาวหลอดพลังงานให้มาที่ห้าดาวตันเลยนะครับผม work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดนะครับผมตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนจะจับไปเล่นในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะฮะคล้ายๆกับยายาตูเล่เลยนะครับผมนะเพราะว่าตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ยายาตูเล่กับวีเอล่าเนี่ยคือมันจะไม่ค่อยเติมสูงนะฮะเน้นเกมรับเป็นหลักคนก็เลยนิยมซื้อไปเล่นตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม กันมีกระดกบอลวิ่งนะครับผมมีเน้น tackle แล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังอย่างที่บอกไปนะวีเอล่าเนี่ยในโหมด Manager นะครับผมนะจบสกอร์บ่อยมากโอ้โหจบสกอร์อย่างกับกองหน้านะครับผมนะไอ้พวกอ่าตูเล่วิเอล่านะครับผมเดวิดเบคแฮมจูดเบลลิงแฮมมาเทอุสอะไรพวกนี้จบสกอร์บ่อยนะฮะ อ่ะตัวต่อมากันดีกว่านะครับผมทางด้านของอันดับที่เจ็ดนะครับผม เควินเดอะบอย ทางด้านของเควินเดอะบอยเนี่ยจบสกอร์ในโหมด Manager โหดกว่าร่างหนึ่งร้อยห้าตัวนั้นอีกนะครับผมนะเควินเดอะบอยตัวนี้ถือว่าแบบมันมันมาในตำแหน่ง ซี เอ็ม อะเนาะ ซี เอ็ม เนี่ยจะจบสกอร์บ่อยกว่าตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม อันนี้คือจากที่ผมลองมานะคนอื่นลองยังไงอันนี้คือผมไม่รู้นะฮะแต่ร่างฤดูหนาวอะกับร่างบัลลงดอร์ร่างบัลลงดอร์จบสกอร์บ่อยกว่านะครับผมตัวเนี้ย ฝีเท้ากับการยิงเนี่ยมาที่ หนึ่งร้อย นะครับผมการส่งบอล หนึ่งร้อยสิบเจ็ด การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยแปด ตั้งรับ แปดสิบเอ็ด แล้วก็สภาพร่างกาย แปดสิบห้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถนัด สอง เท้า skill move สี่ ดาว หลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่งนะฮะ work rate เป็นสูงปานกลางนะครับผมมีขยับแล้วหลบออกเนาะส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำนะฮะยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยกองกลางที่มี playmaker เนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมยิงประตูในโหมด manager บ่อยมากๆนะครับผมจากที่ผมสังเกตมานะฮะเป็นแผนต่อบอลยิงไกลนู่นนั่นนี่จ่ายก็ดีด้วยนะผมสำหรับตัวนี้นะฮะแต่ข้อเสียของเควินเดอบรอยน์ก็อย่างที่บอกนะครับผมเล่นเกมรับไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางเกมรุกเป็นหลักนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบนักเตะสไตล์เน้นเกมรุกเป็นหลักนะฮะถ้าเกิดว่าอ่าไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องเกมรับมากนะครับผมมี ซี ดี เอ็ม ตึงๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยตอบโจทย์เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเล่นเป็นแผน สี่ สาม สาม Attack อะไรเงี้ยอ่าต้องหาอ่าจูดเบลลิงแฮมนะครับผมหรือจะเป็นกุลลิตก็ได้จะเป็นอ่าตูเล่ก็ได้หรือเป็นวิเอล่าก็ได้ ยืนคู่กับเควินเดอร์บอยหน่อย ถ้าเกิดว่าเอาพวกโมดิกนะครับผมไปยืนคู่อะไรพวกนี้มันมันไม่ work นะครับผมนะเพราะว่าต้องหาตัวที่เน้นเกมรับเป็นหลักไว้สักตัวหนึ่งนะฮะจะได้แบบสบายใจจะได้อุ่นใจนั่นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่ แปด นะฮะวาลเบเด้วาลเบเด้เนี่ยในโหมด manager ยิงบ่อยนะครับผมนะบ่อยพอๆกับอ่าจูดเบลลิงแฮมเลย แล้วก็บ่อยบ่อยพอๆกับทางด้านของเควินเดอร์บอยกับเดวิดเบคแฮมเลย แต่ข้อเสียก็คือ สาม ดาวนะฮะเมเนอ่าทางด้านของ manager เก่งก็จริงแต่ head to head เนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่สำหรับตัวนี้นะมันก็เลยไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวรอการ์ดใหญ่เนี่ยนะครับผมรางวัลชมเชยไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะมานะบาเบเด้นะครับผมฝีเท้า หนึ่งร้อยเก้า นะครับผมการยิง เก้าสิบสาม การส่งบอล หนึ่งร้อยสี่ เลยนะครับผมเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยหก ด้วยซ้ำตั้งรับ หนึ่งร้อยสภาพร่างกาย หนึ่งร้อยสาม นะครับผมเล่นได้ทั้งเกมรับและเกมรุกนะฮะสำหรับตัวนี้ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า skill move เนี่ยก็คือข้อเสีย สาม ดาวเนาะหลอดพลังงานให้มาที่ ห้า ดาวตัน work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะฮะมีตัวชิ่งด้วยส้นนะครับผมส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำเนาะยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับเน้น manager เป็นหลัก head to head เฉยๆนะสำหรับตัวนี้ ตัวต่อมานะครับผมทางด้านของอันดับที่ เก้า ลูก้าโมดิกครับผม น่าจะได้เห็นลูก้าโมดิกนะฮะวาดลวดลายอีกประมาณปี สอง ปีนะครับผมเพราะว่ามาดริดเนี่ยเพิ่งเซ็นสัญญาไปสดๆร้อนๆเนาะให้อยู่ช่วยทีมอีกประมาณปีนึงละมั้งนะฮะไม่รู้ว่าปีหน้าเขาจะต่ออีกหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าลูก้าโมดิกเนี่ยเกือบ สี่สิบ แล้วนะอายุพี่แกเนี่ยไป สามสิบเก้า แล้วแต่ก็ยังเก๋าเกมอยู่นะครับผมตัวนี้เนี่ยฝีเท้ามาที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับผมการยิง แปดสิบแปด การส่งบอล หนึ่งร้อยแปด เนาะเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบสอง การตั้งรับ เก้าสิบสาม สภาพร่างกาย เก้าสิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า skill move สี่ ดาว หลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่งนะครับผม work rate เป็นปานกลางทั้งคู่ มีดึงลูกถอยหลังหมุนตัวนะครับผมส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยลูก้าโมดิกเนี่ยสไตล์เดียวกันกับเควินเดอร์บอยเลยนะครับผมแต่ว่ารูปร่างบางกว่า ส่วนในโหมด manager จบสกอร์โหดมากยิงไกลโหดมากนะครับผมข้อเสียของโมดิกก็คือลูกกลางอากาศกับทางด้านของเกมรับเนาะเพราะว่าทางด้านของลูกกลางอากาศกับเกมรับของโมดิกเนี่ยจะเป็นแบบจุดด้อยนะฮะจุดด้อยของโมดิกแต่อย่างอื่นเนี่ยคือดีทุกอย่างเลยนะครับผมจ่ายแม่นนะฮะแทงทะลุช่องได้นะครับผมเปิด cross บอลให้เพื่อนได้แม่นนะครับผมแล้วก็จังหวะการจบสกอร์ดีมากๆนะฮะหาพื้นที่ในการแบบรับบอลส่งบอลดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็หาพื้นที่ในการจบสกอร์เนาะเติมขึ้นไปสูงจบสกอร์ได้ดีด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ อ่ะตัวต่อมากันดีกว่านะครับผมอันดับที่สิบนะฮะปิโลครับผมปิโลตัวนี้ผมก็รีวิวแล้วเช่นกันนะฮะปิโลเนี่ยโอ้โหต้องยอมรับจริงๆคือมันเก่งเกิน stat อะเก่งเวอร์เกิน stat คือ stat มันเหมือนแบบ เหมือนมันบางนะผมวิ่งก็ช้าจบสกอร์ก็น้อยแต่พอไปใช้งานจริงไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับผมนะ Manager ยิงยิงบ่อยสุดๆนะครับผมบ่อยกว่าจูดอีกนะฮะสำหรับตัวนี้ทางด้านของวีเอล่าเนี่ยก็ว่าบ่อยแล้วนะเปียโลเนี่ยแม่งยิงเกือบทุกนัดเลยเป็นตัวดัน rank ผมเลยแหละตัวเนี้ยนะครับผมนะ over มาแค่ร้อยสี่แต่โอ้โหการใช้งานนี่คือแบบท่วมท้นเลยนะฮะฝีเท้าเก้าสิบสี่การยิงแปดสิบเก้านะครับผมการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบเจ็ดการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยเจ็ดเนาะตั้งรับแปดสิบเจ็ดแล้วก็สภาพร่างกายเจ็ดสิบหกส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเท้าที่ถนัดเป็นสี่สิบห้า skill move ห้าดาวหลอดพลังงานให้ไปที่สี่ดาวครึ่งนะผม work rate เป็นปานกลางทั้งคู่นะฮะมีลาติโก้มี skill เหนือชั้นส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำเนาะยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ playmaker นะครับผมนะครบเครื่องที่กองกลางควรจะมีนะสำหรับตัวนี้ stat นี่คือแบบโอ้โหใจจริงอยากให้มันทำมาใหม่นะถ้าเกิดว่ามีปิโลร่างใหม่นะครับผมอันเดียปิโลเนี่ยผมซื้อนะอันนี้ผมต้องบอกตรงๆเพราะว่าติดใจร่างบัลลงดอนะครับผมร่างบัลลงดอก็คือแบบ stat มันอาจจะแบบดูแบบกระจอกง่อยๆนะครับผมนะแต่ใช้งานจริงแม่งโหดสุดๆนะครับต้องไปต้องไปลองเองอ่ะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับผมนะต้องไปซื้อใช้งานเองเดี๋ยวก็รู้นะฮะว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะผิดพลาดการใดไปหรือว่าไม่ถูกใจใครยังไงกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม